สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเล่นเกม Roblox ใน map The Amazing Digital Circus นะครับ เป็นแบบเรื่องราว story กันนะครับทุกคนจะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับทุกคนไปกันเลยฟิวมาแล้วทุกคนเรามาอยู่กันในห้องอะไรแล้วเนี่ยทุกคนเป็นห้องของเล่นแน่ๆเลย ใช่แล้วล่ะอาจจะเป็นห้องของเล่นก็ได้นะไอเด็กน้อย ได้เลยนะเราก็มาดูกันนะว่าเขาจะมีอะไรให้เราเล่นบ้างนะทุกคนไปกันเลยฟิว สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่ The Amazing Digital Circus นะครับทุกคน วันนี้เรามาทักทายบ้านใหม่ของเรากันหน่อยนะไอเด็กน้อย ว่าจะเป็นยังไงนะห้องของเราเต็มไปด้วยของเล่นเต็มไปหมดเลยนะไอเด็กน้อย ต้องเล่นกันอย่างมีความสุขนะเด็กน้อย ใช่เลยใช่เลยนะก็เล่นกันอย่างมีความสุขนะทุกคนปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรารอเจ้าพอมนี่พูดเสร็จนะเราให้เราเก็บของเล่น 5 ชิ้นนะครับทุกคนไปกันเลยฟิวมานี่เป็นของเล่นชิ้นแรกเลยให้เราเก็บโอ้โหนี่ไงชิ้นที่ 2 อยู่ตรงนี้ และชิ้นที่ 3 ตรงนี้นะทุกคนปึ้งและชิ้นที่ 4 ตรงนี้ โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่ไงชิ้นที่ 4 ครบแล้วเหลืออีกชิ้นหนึ่งนะ อีกชิ้นหนึ่งอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยสตีฟฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะสิว่ามันอยู่ตรงไหนลองหาดูดีๆสิได้เลยนี่ไงทำได้ดีเจ้าพอมนี่บอกแล้วว่าทำได้ดีมากๆเลย
Oh my God.
ตอนนี้เราจะต้องมาทำอะไรแล้วเนี่ยตรงนี้โอ้โหโอเคเด็กๆ วันนี้เราจะมานั่งประชุมกันนะว่าเราจะเล่นกิจกรรมอะไรกันต่อไปดีนะทุกคนไปนั่งกันเลยฟิวนี่เรามานั่งรวมตัวกันแล้วทุกคนมาดูกันว่าทุกคนจะโหวตเป็นอะไรให้เราเล่นกันนะทุกคนจะโหวตอะไรให้เราเล่นก็ไปลุ้นกันเลยนะอีก 3 2 1 action ฟิวตอนนี้เราต้องตัดสินใจกันแล้วนะทุกคนว่าเราจะเล่นอะไรกันบ้างนะทุกคนมีคนนั่งอยู่เต็มไปหมดเลย ใช่แล้วล่ะฉันเห็นด้วยนะว่ามีคนนั่งอยู่เต็มไปหมดเลย เราจะมาเล่นอะไรกันดีล่ะ มีให้เล่นลูกบอลนะสิกับการผจญภัยนะสิเราจะเล่นอะไรกันดีล่ะนั้นเราเล่นลูกบอลกันเถอะได้เลยนะก็โหวตลูกบอลเลยนะสตีฟไปกันเลยฟิว ทุกคนเราไปเล่นฟุตบอลกันเลยนะครับไปกันเลยฟิวมาแล้วตามเจ้าพอมนี่ไปเลยทุกคนนี่โอ้โห มีอะไรละเนี่ยสนามฟุตบอลแล้วก็มีโกสองฝั่งโอ้โหเราจะเล่นลูกบอลแล้วอยู่ฝั่งไหนกันละเนี่ย
Nope.
ทุกคน
Oh my God.
รอเจ้าพอมนี่พูดเสร็จนะครับทุกคนอยากจะได้เล่นบอลกันแล้ว อยากเล่นบอลไหมล่ะสตีฟฉันก็อยากเล่นเหมือนกันนะไอเด็กน้อยโอ้ได้เลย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 มาเลยนี่ไงเราอยู่สีแดงเราต้องเตะลูกบอลให้เข้าสีเขียวแล้วทุกคนไปกันเลยปึ้งนี่ไงเราเตะเลยเตะเลยชูดยูฮูเรียบร้อยสีแดงนำ1แต้มแล้วครับ ทุกคนเดานำแล้ว1แต้ม โอ้ยบอลจะออกบอลจะออกบอลไม่ออกบอลไม่ออกอุ้ยอย่าแย่งกันสิอย่าแย่งกันสิเด็กๆเราขอเล่นด้วยคนนะโอ้โหลูกบอลออกแล้วมาเราต้องเอาเข้าโกให้ได้เลยไปเลยไปเลยโอ้ยอีกนิดเดียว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 ปึ๊บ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 ทันแล้วทันแล้วทันแล้วโอ้ยต้องกระโดดหลบหน่อยต้องกระโดดหลบหน่อยไม่งั้นบอลเข้าโกตัวเองแน่ๆเลยทุกคนมาเราแอบหน่อยโอ้โหทำไมลูกบอลกลิ้งได้นานขนาดนี้ล่ะเนี่ยชนเสาไปโอ้โหแล้วเตะบอลเข้าโกตัวเองทุกคนโอ้โหแย่จริงๆเลย แต่ยังไงยังไงยังไงเรามาเตะปึ้งเรียบร้อยสีแดง
Nope.
นำ 2 แต้มครับนำ2แต้มครับทุกคน2แต้ม2แต้มยูฮู
Oh my God.
3แต้มแล้วนำอยู่2แต้มตอนนี้นะทุกคนแต่คะแนนได้3นะหมาเตะเลยเตะเลยจืดจืดลูกเตะซ้ายธรรมชาติโอ้โหจบแล้วล่ะทุกคนยูฮูสีเราเป็นฝ่ายชนะนะครับสีแดงเป็นฝ่ายชนะทุกคนยูฮูไปกันเลยฟิวหมาเจ้าพอมนี่บอกว่าให้เราเนี่ยไปนั่งกินช็อกโกแลตนะครับทุกคนเราได้น้ำช็อกโกแลตมาแล้วนี่กินกันพร้อมกันเลยนะครับทุกคนอึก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 โอ้โหอร่อยจริงๆเลยช็อกโกแลตนี้ว่างั้นไหมสตีฟใช่แล้วล่ะอร่อยสุดๆไปเลยล่ะไอเด็กน้อยโอ้โหสนุกจริงๆเลยกับการเล่นแบบนี้นะใช่เลยเล่นกับเจ้าเป็ดนี้ได้ไหมขอเล่นด้วยหน่อยสิเจ้าเป็ดน้อยบีบปีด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 มาโอ้ตรงนี้มีลูกบอลด้วยแล้วก็จะให้เราทำอะไรต่อไปล่ะเนี่ยทุกคนเราต้องมารอดูกันนะครับทุกคนว่าในคืนนี้น่ะจะเจออะไรบ้างสงสัยจะดึกแล้วสิได้เวลาไปเข้านอนกันแล้วปึ้งเลือกเตียงนอนกันได้เลยทุกคนมาเลยเรานอนเตียงนี้ละกันเตียงแรกนอนกับเพื่อนเลยสวัสดีเพื่อนสวัสดีครับเป็นไงบ้างเพื่อนทำอะไรอยู่ฉันไปแล้วบ๊ายบายโอ้โหไปเร็วจริงๆด้วยโอ้โห ได้เวลาแล้วที่เราจะต้องนอนนะทุกคนนะหาเตียงมานอนกันนี่ไงเพื่อนมานอนแล้วสวัสดีเพื่อนสวัสดีจ้าไอเด็กน้อยเป็นไงบ้างเพื่อนทำอะไรอยู่ฉันจะวิ่งเล่นไปเรื่อยๆนะฉันไม่นอนฉันดีดโอ้โหดีดเหรอโอ้โหไม่นอนด้วยกินอะไรแล้วเนี่ยดีดโอวัลตินเหรอเนี่ยโอ้โหดีดกาแฟหรือเปล่าโอวัลตินหรือกาแฟเพื่อนฉันกินโอวัลตินน่ะฉันไม่กินกาแฟฉันเด็กอยู่โอ้นั่นก็ได้เวลานอนแล้วล่ะตาจะปิดแล้วตาจะปิดแล้วปิดแล้ววู้ฮู้โอ้แล้วนี่คืออะไรเพื่อนเพื่อนเกิดอะไรขึ้นโอ้โหเพื่อนบอกว่าได้ยินเสียงอะไรนั่นไหมมีเสียงอะไรเหรอเนี่ยเรากินกาแฟก่อนเลยเราไม่ใช่กาแฟสิเรากินช็อกโกแลตก่อนเลยนะทุกคนโอ้โหน่าจะมีอะไรนะเนี่ยน่าจะมีอะไรมาน่ากลัวมาไล่เราแน่ๆเลยทุกคนนี่ไงว่าแล้วมาจริงๆด้วยโอ้โหมีขาตั้งกี่ขาแล้วเนี่ย1 2 3 4 8ขา9ขา10ขาเลยเหรอโอ้โหรวมขาสองข้างนี้ด้วยสีดำสีแดงโอ้โห บอกว่าจะมาจับเราจะมาจับเด็กที่ไม่ยอมกดไลค์กด subscribe กดติดตามนะทุกคนอาจจะโดนกินก็ได้นะโอ้โหเราจะทำยังไงต่อไปแล้วเนี่ยนอกจากวิ่งแล้วเราก็ไม่มีอะไรทำแล้วล่ะสตีฟใช่แล้วล่ะเราต้องวิ่งให้ได้นะไอเด็กน้อยวิ่งไปเลยวิ่งไปให้ถึงที่สุดเลยนะได้เลยได้เลยอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยโอ้โหไล่เพื่อนกินเพื่อนไปแล้ว1คนแล้วก็มากินคนที่2แล้วโอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยโอ้ใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็นโอ้โหดูสิทุกคนออกมาวิ่งแล้วออกมาวิ่งแล้วโอ้โหเริ่มไล่คนเริ่มไล่คนโอ้โอ้โอ้เราลอยได้โอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ my god โอ้โหดูสิทุกคนวิ่งไล่วิ่งไล่วิ่งไล่กินเพื่อนเต็มไปหมดเลยโอ้โหโอ้โหใจเย็นนะครับใจเย็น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 โอ้อย่านะอย่านะเราขอหนีก่อนเราขอหนีก่อนเราสู้ไม่ไหวจริงๆโอ้
Oh my God.
my god เราโอ้นี่คืออะไรแล้วเนี่ยคนอยู่ดีก็หายไปเจ้าปอมนี่มาแล้วบอกว่าเราน่ะเกิดอะไรขึ้นที่นี่ทุกคนโอเคไหมเจ้าปอมนี่บอกนะครับทุกคนโอ้ทุกอย่างโอเคไหมได้ยินเสียงดังมากปอมนี่บอกโอ้โหแล้วเพื่อนบอกว่าเราถูกโจมตีโดยสัตว์ประหลาดที่ไม่รู้ตัวมาก่อนเลยนะทุกคนไม่มีทางรู้ตัวได้เลยว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้คือตัวอะไรโอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยแบบนี้โอ้โหเราจะรอดไปได้ยังไงล่ะเนี่ยทุกคน เจ้าปอมนี่บอกว่าเราเนี่ยใช้จินตนาการมากเกินไปนะไม่เชื่อเราคิดว่าเราโกหกแน่ๆเลยเจ้าปอมนี่โอ้ my god เราต้องหนีแล้วล่ะโอ้โหหนีออกจากที่นี่กันเลยทุกคนตอนนี้วิญญาณคริสต์มาสอยู่กับเราแล้วทุกคนโอ้ my god วิญญาณคริสต์มาสอยู่กับเราแล้วโอ้ดีจริงๆเลยดีจริงๆเลยเราเล่นวันปีใหม่สนุกสนานนะครับทุกคนโอ้ยังไม่ถึงปีใหม่เลยแต่จะรีบฉลองกันไปไหนแล้วเนี่ยโอ้โหใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นใจเย็นยูฮูเก็บถังขยะกันเลยทุกคนเก็บของเสียพวกนี้ไปทิ้งกันนะเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เพื่อนเก็บแล้วเหลืออีกหนึ่งอันอันสุดท้ายแล้วทุกคนอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยอ๋อตรงนี้นี่เองทุกคนดูสิถุงดำๆนี้เก็บเลยปึ้งเรียบร้อยครบ5อันแล้วทุกคนทำได้ดีมากเจ้าปอมนี่บอกโอ้โหทำได้ดีจริงๆด้วยดีใจจริงๆเลยกับการเล่นแบบนี้สนุกสนานคนเล่นเยอะแยะคืนเคลงจริงๆเลยทุกคนยูฮูจะเอาลูกอมมาให้เรากินซะด้วยเจ้าปอมนี่โอ้โหมาเลยมาเลยเจ้าปอมนี่ปอมนี่ปอมนี่มาเลยมาเลยมาเลยเอาลูกอมมาให้เรากินซะนะเด็กน้อยเราอยากกินลูกอมแล้วก็นอนนะปู้คืออะไรแล้วเนี่ยปอมนี่ออกไปแล้วเราจะทำยังไงกันดีทุกคนออกไปแล้วออกไปแล้วโอ้โหโอ้โหและนี่คืออะไรห้องใต้ดินเหรอเราจะไปเผชิญหน้ากับห้องใต้ดินกันนะไอเด็กน้อยโอ้โหมีเพื่อนบอกแบบนี้ว่าเราจะไปผจญภัยในห้องใต้ดินกันนะทุกคนได้เวลาที่เราจะต้องไปผจญภัยกันแล้วล่ะไปกันเลยฟิวมาตรงนี้เป็นห้องใต้ดินลึกลับนะทุกคนเราอยู่ในห้องใต้ดินลึกลับเพื่อนถามว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนพวกเราอยู่ในห้องใต้ดินลึกลับแล้วมีน้ำเสียที่พุ่งออกมาจากพื้นโอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยคณะละครสัตว์แห่งนี้นี่น่ากลัวสุดๆไปเลยล่ะทุกคนเราต้องขึ้นไปข้างบนให้เร็วที่สุดนะอย่าล่วงลงไปเด็ดขาดเลยนะทุกคนถ้าล่วงลงไปอาจจะสู่สุคติได้เลยนะมาแล้วเรามาถึงที่หมายแล้วครับทุกคนรอเพื่อนก่อนมีอยู่กัน4คนนะทุกคนมีกันอยู่แค่4คนเราจะรอดไหมล่ะเนี่ยโอ้โหอนาคตข้างหน้าต้องเจอกับอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันโอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยน่ากลัวมากๆเลยโอ้โหเราปิดสวิตช์กันก่อนเลยเพื่อนอย่ากระโดดลงไปเดี๋ยวซวยนะเพื่อนระวังจะเจออะไรไม่ดีนะเพื่อนระวังระวังระวังตอนนี้เราต้องหนีออกจากลาวาแล้วล่ะทุกคนได้เวลาหนีแล้วไปกันเลยโอ้ล่วงเลยแต่เรามีพื้นคืนชีพเราเติม Robux ด้วย30 Robux นะทุกคนใช่ใช่เราเติม Robux กันเลยได้เลยนี่ไงมาแล้วเรามาถึงจุดนี้เลยเพื่อนมารอเพื่อนเลยในเวลาที่เราจะต้องหนีแล้วโอ้โหลาวาขึ้นมาเรื่อยๆเลยทุกคนน่ากลัวจริงๆเลยไปกันเลยฟิว มาแล้วเรามาแล้วทุกคนมีอะไรนะเนี่ยโอ้โห น่ากลัวจริงๆเลยเพื่อนรอเดี๋ยวก่อนแล้วนั่นคืออะไรโอ้โหมีใครอยู่ตรงนั้นซะด้วยทุกคนน่ากลัวจริงๆเลยน่าจะเป็นเจ้าตัวตลกผีน่ากลัวแน่ๆเลยนั่นไงว่าแล้วตัวตลกที่เราเปิดคลิปมาอยู่ตรงนี้นี่เองทุกคนตัวตลกผีปีศาจโอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยเขาบอกว่าจะจับเรากินได้ เลยล่ะโอ้โหน่ากลัวมากๆเลยกับการเล่นเกมครั้งนี้ทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้ล่ะเนี่ยทุกคนโอ้โหหมายก้อนหมาเราใช้แฉลงตีเลยหมาเลือดน้อยเลือดน้อยเลือดน้อยต้องโดนต้องโดนโอ้หมายก้อนโอ้โหมีบาเลียซะด้วยโอ้โหหลบก่อนหลบก่อนหลบซ้ายหลบขวา
Oh my God.
ใจเย็นแล้วก็กระโดดขึ้นแท่งหินนี้นะหลบลาวาสีเหลืองนะทุกคนหลบลาวาสีเหลืองใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหมาได้เวลาที่เราจะต้องเอาคืนแล้วมาเลยจุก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 โดนตีโดนตีโดนตีเด็กดื้อต้องโดนตีก้นดีก้นตีก้นโดนเลยโดนเลยจะล่วงแล้วจะล่วงแล้วจะล่วงแล้วยูฮูเราชนะแล้วครับทุกคนยูฮูชนะแล้วไม่ยากเลยด้วยโอ้โหเจ้าตัวตลกน้อยหน้าบึ้งเลยสิโดนเราตีเลยเป็นไงล่ะบอกแล้วไม่เชื่อว่าอย่ามาท้าทายอำนาจมืดเราไม่กลัวหรอกเราไม่กลัวเด็ดขาดเลยใช่ไหมสตีฟใช่แล้วล่ะเราไม่กลัวเด็ดขาดเลยมาเลยนะฉันไม่กลัวแกหรอกนะไอเด็กน้อยโอ้ my god มีการบอกว่าไม่กลัวเราซะด้วยโอ้ my god แล้วจะทำยังไงกันดีล่ะเนี่ยสตีฟฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเราควรที่จะปล่อยเจ้าตัวตลกนี้ไปสู่อิสระภาพนะได้เลยนะก็ปล่อยไปเลยนะปึ้งกดเลยเราปล่อยไปอยู่อิสระภาพนะทุกคนปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไปเจ้าคราวตัวตลกบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามารังแกเราครั้งนี้เราเป็นการสอนเพื่อเตือนเป็นบทเรียนนะทุกคนโอ้ my god โอ้โหเจ้านี่มันไม่ยอมแพ้เราทุกคนฉันจะกินแกให้ได้เลยฉันแค่แกล้งยอมแพ้เท่านั้นแหละไอเด็กน้อยโอ้โหแกล้งยอมแพ้กับเราซะด้วยและนี่คืออะไรทุกคนเราโดนแกล้งโอ้โหทุกคนหล่นลงไปใต้พื้นพิภพเลยทุกคนโอ้โหจบแบบนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยนะครับใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมันด้วยนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอย่าลืมเข้าวัดทำบุญกันด้วยครับบ๊ายบายฟิว